สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมะเขือนะคะ วันนี้น้องมะเขือจะมารีวิวนิยายวายเรื่อง ต้องขอแต่งงานกับผู้ชายเจ็ดคนเนี่ยนะ แต่งโดยคุณหลงชี ลิขสิทธิ์ในไทยอยู่กับสำนักพิมพ์ Lilac สามารถอ่านแบบรายตอนได้ที่ MaReads เลยค่ะ เดี๋ยวน้องมะเขือจะแปะลิงก์สำหรับอ่านไว้ใน description ใต้คลิปนี้นะ เรื่องนี้จะเป็นแนวทะลุมิติเข้าไปในนิยาย มีระบบเข้ามาเกี่ยวข้อง เนื้อเรื่องเข้มข้นน่าติดตามมาก สายแซบอยากแนะนำให้ได้ลิ้มลองค่ะ คำเตือน เรื่องนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงต่อทั้งร่างกายและจิตใจ อาจขัดต่อความเชื่อทางศีลธรรมอันดี ตัวละครมีความบิดเบี้ยว วิปริต ผู้ฟังที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เนื้อหาต่อไปนี้มีสปอย พระเอกของเรื่องยังเป็นปริศนาธรรมอยู่ ส่วนนายเอกของเรื่องมีชื่อว่า ฉูมู่หวิน เขาเป็นเกย์สายรุกที่มีหน้าตาที่หล่อกระชากวิญญาณ สูงโปร่งหุ่นแซ่บจนสาวเห็นเป็นต้องเข่าทรุด รวยสายเปย์ตัวพ่อที่สำคัญ ตรงนั้นของเขาคู่นอนทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันใหญ่มาก เมื่อก่อนเขาเคยทำงานที่บริษัทชื่อดังแห่งหนึ่ง เขามีตำแหน่งที่สูงมาก แต่ก็ขอลาออก เพราะบอกว่าไม่มีเวลาแต่งนิยาย ปัจจุบันเขาเป็นนักเขียนนิยายชายรักชายชื่อดัง ที่แต่งเรื่องเดียวก็ดังเปรี้ยง นิยายเรื่องนี้มีชื่อว่าแดนมาร แดนมารเป็นนิยายที่มีเนื้อหาความรุนแรงสูง เน้นความแซ่บดูเดือดของเนื้อเรื่อง ตัวละครหลักของเรื่องคือจอมมารทั้งเจ็ดคน แยกออกตามอารมณ์และความโลภของมนุษย์ ซึ่งจอมมารทุกคนหล่อมาก หล่อแบบบัวตุยควายขิด ทั้งหน้าตาทั้งหุ่น คือแซ่บเวอร์ คือฉูมู่อินเนี่ยเขาเขียนขึ้นมาจากสเปคของตัวเองล้วนๆเลย เรียกได้ว่าเป็นนิยายที่เขาเขียนเพื่อสนอง need ของตัวเองโดยแท้ แต่เสียอย่างเดียว ซึ่งเป็นข้อเสียที่ใหญ่มากก็คือ จอมมารทั้งเจ็ดคนเนี่ยล้วนมีด้านที่ไม่ปกติ มีความโรคจิตวิปริตเฉพาะตัวไม่เหมือนใคร และไม่มีใครอยากเหมือน เรื่องราวมันเริ่มขึ้น ตอนที่ฉูมู่หวินนัดกับเด็กในสต็อกออกไปแซบกันข้างนอก แต่ระหว่างทางเขาก็ได้เกิดประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้ตุย แต่เขาก็ได้ทะลุมิติเข้ามาในนิยายเรื่องแดนมารที่ตัวเองเขียน ฉากแรกที่เขาลืมตามาเห็นก็คือบ้านที่กำลังถูกไฟลุกไหม้ทั้งหลัง กลิ่นเลือดโชยมาคละคลุ้งในอากาศ มีซากปรักหักพังเต็มไปหมด ช่างเป็นภาพที่น่ากลัวมาก จนคิดว่าที่นี่ หรือว่าจะเป็นนรก แต่พอฉูมู่อินเห็นหน้าใครคนหนึ่งที่กำลังเดินเข้ามาใกล้ เขาก็เปลี่ยนความคิดทันที นี่มันคือจอมมารทรนง มั่วจิ๋วเสาที่เขาเขียนในนิยายนี่ มั่วจิ๋วเสาสวมชุดสีฟ้าอ่อน เสื้อปลิวไสว ผมดำยาวครับ ทุกย่างก้าว สง่างามราวกับเทพเซียนใต้แสงจันทร์ ช่างขัดกับฉากหลังที่เหมือนกับนรกบนดินโดยแท้ มั่วจิ๋วเสาเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าฉูมู่อิน แล้วโน้มตัวลงมา ใบหน้านั้นช่างหล่อเหลา ดวงตาอบอุ่นน่าดึงดูด เขาพูดกับฉูมู่อินว่า กลับไปกับข้าเถอะ ข้าจะเป็นครอบครัวและบิดาให้เจ้าเอง ฉูมู่อินคิดในใจว่า ตอนเขียนตัวละครที่มีความชอบวิปริตบิดเบี้ยวแบบนี้ ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะต้องมาเจอด้วยตัวเอง จอมมารทรนงนี้เป็นหนึ่งในเจ็ดจอมมารแห่งแดนมาร เขามีรูปโฉมที่สง่างาม ท่าทางบริสุทธิ์ดุจสายน้ำไหล แต่ความจริงแล้วกลับเป็นคนเสแสร้งและร้ายลึก เป็นคนที่เจ้าแผนการเฉลียวฉลาดอย่างไม่น่าเชื่อ ขณะเดียวกันก็รังเกียจเดียดฉันมนุษย์เดินดินมาก จึงมักใช้วิธีที่อ่อนโยน แต่ว่าร้ายกาจ ผลักผู้คนคนนั้นให้ลงเหวลึกและดื่มด่ำกับความสิ้นหวัง เขามักจะใช้ความอ่อนโยนทำให้คนผู้นั้นจิตใจวาวุ่น จากนั้นก็ค่อยหักหลังคนผู้นั้น และทำให้คนผู้นั้นตายในที่สุด ช่างเป็นความชอบที่วิปริตบิดเบี้ยวซะจริง แต่ว่าชูมู่หวินถึงจะรู้ว่ามั่วเจียวเสาเป็นคนแบบนี้ แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกมากนัก ยอมไปด้วยก็ดีกว่าต้องมาตายที่นี่ เพราะว่าดูจากท่าทางแล้ว เขาคงจะทะลุมิติเข้ามาอยู่ในร่างของใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ในนิยายนี้แน่ มั่วจิ๋วเสาพยายามหลอกล่อเหยื่อ เขาพูดทำนองว่า ข้าน่ะเป็นเพื่อนของพ่อเจ้า ข้ามาที่นี่ก็เพื่อว่ามาช่วย แต่ว่าทุกคนตายหมดแล้ว ก็เหลือแต่เจ้า ก็เลยข้าก็เลยจะพากลับไปอยู่ด้วย แล้วก็แบบเสนอตัวเนี่ย เรียกข้าว่าบิดาสิ แบบเนี้ย แต่ก็คือชูมู่หวินที่คือเขียนเรื่องนี้มากับมือก็รู้อยู่แล้วว่า อีนี้มันทอแล ก็คือแกนั่นแหละที่เป็นคนฆ่าล้างบางฆ่าตระกูลทุกคนที่นี่ แล้วยังมาทอแลจับเด็กตัวเล็กๆไปแล้วก็จะมาเลี้ยงต้อยอีกเหรอ แต่ว่าก็คือไม่มีทางเลือกไงก็เลยแบบยอมไปด้วยก่อนก็ได้ ก็จังหวะที่แบบจะเดินทางจอมมารก็ทำเป็นอบอุ่นใจดีอีกแล้ว ก็บอกว่า เนี่ยเจ้าขาเจ็บเหรอ เดี๋ยวข้าจะอุ้มเจ้านะ ด้วยความที่ฉูมูหวินรู้ว่าแบบถ้ายอมยอมไปเขาก็จะดีใจเงี้ย ก็เลย เออ ก็พูดแค่ว่าขอรับ อืม เจ้ามารก็เลยอุ้มเขา แล้วก็เหาะเหินเดินอากาศไปยังแบบวังวิมานของตัวเองจ้า เสร็จแล้วทีนี้พอชูมูวินกับจอมมารมาถึงอ่ะ อยู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นมาในหัวนะคะ ก็คือเป็นเสียงของระบบ ระบบเนี้ยมีชื่อว่า Zero ก็คือเป็นระบบของนิยายนี้ ระบบเนี่ยดึงตัวของชูมู่หวินที่ตุยแล้วเนี่ยเข้ามาในนิยาย เพราะเหตุผลบางประการนะคะ แล้วก็มอบภารกิจให้หนึ่งอย่างก็คือชูมู่หวินเนี่ยต้องไปทำให้จอมมารทั้งเจ็ดคนตกหลุมรักตัวเองให้ได้ แต่ว่าชูมู่หวินตอนแรกก็ปฏิเสธว่าแบบเฮ้ยใครอยากจะไปยุ่งกับไอ้คนพวกโรคจิตพวกนั้นน่ะ แต่ว่าระบบก็ขู่ว่าแบบ ถ้าไม่ยอมทำงั้นก็รอให้จอมมารทั้งเจ็ดมาค่อยๆทรมานเจ้าจนตายทีละคนตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็แล้วกันอะไรแบบเนี้ย แล้วชูวินก็แบบฮะนี่มันไม่มีทางเลือกเลยเหรอ ระบบก็เลยบอกว่าก็มีทางเลือก คือถ้าเจ้าทำภารกิจสำเร็จน่ะ ก็จะสามารถขออะไรก็ได้ ความปรารถนาอะไรก็ได้ เออ ไม่อยากกลับไปหรอโลกแบบโลกก่อนหน้านี้อ่ะ ชูมูวินก็คิดว่าแบบ เออ ก็มีความปรารถนาอยู่จริงๆนะ แต่ว่าความปรารถนาคืออะไรนั้น ขออุบไว้ก่อน อ่ะ ยังไงก็ดีกว่าตายละกัน แถมถ้าเกิดว่าทำสำเร็จก็จะได้ขออะไรก็ได้ด้วย ชูมูวินก็เลยแบบ เออ ยอมทำก็ได้ ยังไงก็คือตัวละครทุกตัว เขารู้จักเป็นอย่างดี ประหนึ่งว่านี่ก็คือฝ่ามือของตัวเองเลย เขาก็เลยตกลงรับทำภารกิจนี้นะคะ ระบบก็บอกว่าคือการทำภารกิจเนี่ยอาจจะต้องมีการเข้าไปสิงร่างของตัวละครในนิยายหลายๆตัวที่มีความเกี่ยวพันกับจอมมารตามเนื้อเรื่องนะคะ อย่างตอนนี้เขาก็มาเข้ามาในร่างของเด็กคนหนึ่งที่ครอบครัวโดนจอมมารทรนงฆ่าตุยจนหมดใช่ไหม แล้วก็แบบแอปว่าต้องมาเป็นเล่นเป็นพ่อลูกบุญธรรมอะไรเงี้ย แต่ก็คือต้องตีบทแตกทำอะไรก็ได้ให้เขาซาบซึ้งสะเทือนใจแล้วก็ตกหลุมรักเด็กคนนี้ให้ได้เงี้ย พอหลังจากที่เขาทำภารกิจเสร็จนะคะ ก็จะมีการไปเข้าร่างอื่นๆด้วยนะ แต่ว่าไม่ว่าภารกิจแต่ละครั้งนะ จะมีการตายหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ระบบบอกว่าวิญญาณของเขาจะไม่ตายจริงๆ ร่างนั้นตายไปก็ไม่มีปัญหาไม่เกี่ยวกับชูมู่วินอยู่แล้ว วิญญาณของชูมู่วินก็สามารถไปเข้าร่างอื่นๆได้ตามภารกิจนะคะ ไม่บุบสลาย เขาก็เลยแบบ เออถ้างั้นก็เล่นบทแบบตีบทแตกยอมตายพีชีพเพื่อจอมมาร อุ๊ย เล่นง่ายๆอะไรเงี้ย และนี่นะคะก็คือภารกิจพิชิตใจจอมมารทั้งเจ็ดจึงได้เริ่มต้นขึ้น ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าชูมู่หวินจะทำสำเร็จไหม และพระเอกที่เป็นเหมือนกับ Easter egg ของเรื่องนี้ตกลงแล้วเป็นใครกัน ต้องลองไปอ่านได้ในเรื่อง ต้องขอแต่งงานกับผู้ชายเจ็ดคนเนี่ยนะโดยตัวเองแล้วล่ะค่ะ วันนี้น้องมะเขือขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ น้องมะเขือขอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย